สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันลึกๆหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งจากมหาปทานสูตรที่ผู้ฟังส่งมาถามกัน คืออยากทราบเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในอดีต โดยเฉพาะพระวิปัสสีพุทธเจ้า
ค่ะ เรื่องนี้เริ่มต้นที่เชตวันวิหารเลยนะคะ ตอนนั้นพระภิกษุกำลังคุยกันเรื่องการระลึกชาติ หรือที่เรียกว่าบุพเพนิวาสนะคะ
อ๋อหลังกลับจากบิณฑบาตแล้วมานั่งคุยกัน
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยพระญาณก็เลยเสด็จมาถามว่าคุยอะไรกัน พอพระภิกษุทูลไปพระองค์ก็เลย ถามว่าอยากฟังเรื่องนี้แบบเต็มๆไหม
ซึ่งแน่นอนว่าอยากสั่งกันอยู่แล้ว
ค่ะ พระองค์ก็เลยทรงเริ่มเล่าเรื่องพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆให้ฟัง
ในสูตรนี้พูดถึงหลายพระองค์เลยนะครับ ก่อนพระโคตมะองค์ปัจจุบันของเรานี่มีตั้ง 6 พระองค์ไง
ใช่ค่ะ มีพระวิปัสสีเมื่อ 91 กับก่อนนู้นเลย แล้วก็พระสิกขีกับพระเวสสภู อันนี้ 31 กับก่อน แล้วในภัทรากัปหรือกับปัจจุบันของเราเนี่ยก็มีพระกกุสันทะ พระโกนาคมนะ พระกัสสปะก่อนจะถึงพระโคตมะ
การที่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นซ้ำๆแบบนี้มันบอกอะไรเราเป็นพิเศษไหมครับในทางพุทธศาสนา
ก็น่าสนใจนะคะ มันชี้ว่าธรรมะหรือว่าความจริงเนี่ยมีอยู่ตลอดแล้วค่ะ แต่ต้องมีผู้มาค้นพบแล้วก็เปิดเผยเป็นครั้งคราวไป แต่สำหรับวันนี้เราจะเน้นไปที่เรื่องของพระวิปัสสีพุทธเจ้าตามที่ผู้ฟังอยากทราบนะคะ
ครับผม
พระองค์นี้เกิดในตระกูลกษัตริย์โกณทัญญโคตยุคนั้นคนอายุยืนมาก 80,000 ปีค่ะ
โอ้โห 80,000 ปี เทียบกับ100 ปีตอนนี้ต่างกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วพระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นแคฝอย มีพระอัครสาวกคือพระคันธะกับพระติสสะ พระอุปถากก็คือพระอโศกะ ส่วนพระบิดาคือพระเจ้าพันธุมา พระมารดาคือพระนางพันธุมดี อยู่ที่เมืองพันธุมดีนคร
แล้วก็มีเรื่องตอนประสูติที่พราหมณ์มาทำนายลักษณะมหาบุรุษ 32 ประการ อันนี้ก็น่าทึ่งนะครับ บอกว่ามี2ทางเลือก ถ้าไม่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ต้องออกบวชเป็นพระพุทธเจ้า
ค่ะ การทำนายนี้ก็เหมือนกับบอกว่า พระองค์มีศักยภาพยิ่งใหญ่มากๆอยู่แล้ว แต่สุดท้ายทางเลือกก็อยู่ที่การตัดสินใจของพระองค์เอง
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงตอนไปเจอเทวทูต 4 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนเสด็จประพาสอุทยาน แล้วไปเห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย แล้วก็นักบวช ถ้าผู้นี้ทำให้พระองค์ทรงรู้สึกสลดใจมากๆ แบบว่าเห็นความจริงของชีวิต แล้วก็เลยน้อมใจไปทางอยากจะบวชเพื่อหาทางพ้นทุกข์
แล้วก็ตัดสินใจบวชตรงนั้นเลย แถมมีคนขอบวชตามอีกตั้ง 84,000 คน
ค่ะ เยอะมากจริงๆ แสดงว่าคนยุคนั้นก็คงเห็นอะไรบางอย่าง หรือมีศรัทธามาก
หลังจากบวชแล้วท่านก็ไม่ได้อยู่กับหมู่คณะใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ พระองค์เห็นว่าการอยู่รวมกันมากๆ อาจจะไม่เอื้อต่อการ ค้นหาสัจธรรมเท่าไหร่ ก็เลยปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรด้วยพระองค์เอง จนกระทั่งทรงค้นพบหลักธรรมที่สำคัญที่สุด คือปฏิจจสมุปบาท
ปฏิจจสมุปบาท หลักอิทธัปปัจจยตาที่ว่าเป็นหัวใจของการตรัสรู้เลย
ถูกต้องค่ะ
ช่วยอธิบายหลักการนี้แบบเข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไรทำงานยังไง
ได้ค่ะ คือหลักๆเลยเนี่ยมันคือเรื่องเหตุปัจจัยนะคะ ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะอาศัยกันไม่ได้อยู่ๆก็เกิด พระองค์พิจารณาทั้งสายเกิดของทุกข์ที่เรียกว่าสมุทัยวาน เช่นความแก่ความตาย ชรามรณะ มันมีขึ้นมาก็เพราะมีการเกิดชาติเป็นเหตุ ไล่ย้อนไปเรื่อยๆ จนถึงว่าวิญญาณกับนามรูปมันอาศัยกันเกิด
อ๋อ เข้าใจครับ คือดูว่าอะไรทำให้เกิดอะไรเป็นทอดๆไป
ใช่ค่ะ แล้วก็พิจารณาสายดับ เรียกว่านิโรธวารก็คือทางดับทุกข์ ว่าถ้าเหตุมันดับไป ผลมันก็ต้องดับตามไปด้วย เช่น ถ้าไม่มีการเกิดชาติดับไป ความแก่ความตายมันก็ดับ พอเข้าใจกระบวนการเกิดดับที่มันเชื่อมโยงกันหมดนี่แหละค่ะ ก็ทรงเห็นทางพ้นทุกข์ คือต้องไปดับที่ต้นต่อจริง ๆ ซึ่งก็คืออวิชชา แล้วก็พิจารณาเรื่องขันธ์ห้าด้วย จนจิตหลุดพ้นจากกิเลสตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า
แต่พอตรัสรู้แล้ว กลับทรงลังเลนิดหน่อยที่จะสอนธรรมะ
ค่ะ เพราะทรงเห็นว่าธรรมะที่รู้เนี่ยมันลึกซึ้งมาก ยากที่คนทั่วไปที่ยังยินดีในกิเลสอยู่จะเข้าใจได้ ก็เลยทรงน้อมพระทัยไปในทางแบบว่า ไม่ค่อยอยากจะสอนเท่าไหร่
ซึ่งก็น่าคิดนะครับ ความรู้ที่ยิ่งใหญ่ ถ้าไม่มีคนพร้อมรับฟัง ก็อาจจะยาก
จริงค่ะ แต่ตอนนั้นเองท้าวมหาพรหมก็ทราบเรื่องเข้า ก็เลยลงมาทูลอาราธนา ขอให้พระองค์ทรงแสดงธรรมเพื่อประโยชน์แก่สัตว์โลกที่มีกิเลสน้อย พอจะฟังเข้าใจได้ เปรียบเทียบเหมือนบัวสี่เหล่านะคะ ที่มีทั้งบัวพ้นน้ำรอแสงอาทิตย์ บัวปริ่มน้ำ บัวใต้น้ำแล้วก็บัวในโคลน
อ๋อ เปรียบเทียบระดับสติปัญญาความพร้อมของคน
ใช่ค่ะ พอพระองค์ทรงพิจารณาด้วยความกรุณาแล้ว เห็นว่า มันก็มีคนพร้อมจะฟังนะ ก็เลยทรงรับคำอาราธนา
แล้วการแสดงธรรมครั้งแรกหรือปฐมเทศนาเกิดขึ้นที่ไหนกับใครครับ
พระองค์ทรงเล็งเห็นว่า ขันธราชกุมารกับติสสปุโรหิตบุตร ที่เคยเป็นสหายกันมาก่อนเนี่ย เป็นผู้มีปัญญา น่าจะเข้าใจทำได้เร็ว ก็เลยเสด็จไปหาที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันเมืองพันธุมบดี
ครับ
แล้วทรงแสดงธรรมเป็นลำดับขั้นก่อนที่เรียกว่าอนุปุพพิกถา คือค่อยๆ สอนไปทีละเรื่อง ตั้งแต่เรื่องทาน ศีล เรื่องสวรรค์ โทษของกาม ประโยชน์ของการออกจากกาม พอจิตของผู้ฟังพร้อมแล้ว ก็ทรงแสดงอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ
ทุกข์สมุทัย นิโรธมรรค
ถูกต้องค่ะ จนทั้งสองท่านได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบัน แล้วก็ขอบวชตาม สุดท้ายก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ค่ะ
โอ้โห เป็นเรื่องราวที่สมบูรณ์มากเลยนะครับ ตั้งแต่การค้นหาเจอจนถึงการนำมาเผยแผ่
ค่ะ ก็น่าคิดนะคะ การที่พระพุทธเจ้าหลาย ๆ พระองค์ ทรงค้นพบหลักธรรมเดียวกัน คือปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ตลอดเวลาอันยาวนานของสังสารวัฏมันสะท้อนความจริงอะไรเกี่ยวกับชีวิต เกี่ยวกับจักรวาล แล้วการมีอยู่ของธรรมะที่เป็นเหมือนแสงสว่างนำทางให้เราพ้นทุกข์ได้เนี่ย มันมีความหมายกับชีวิตปัจจุบันของเรายังไงได้บ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามให้เราลองไปขบคิดกันต่อได้นะคะ